ข้าไข่ดาวกะเข้าหมูสับไข่ดาวนี้ออโอเคแต่ให้ส,ส,ส,สบายด,ดีจ้ามันในกรุงลอยกับซิมาเฮดกะเกพราไข่ดาวกะเพราหมูสับไข่ดาวเนาะใส่หนวดปลาเมอร์พรอะนี่สู่หลานจีนแม่ก็มาชงชงเบิ่งจักหน่อย <G ül> จ้าก่อนเอื้นใหากัทอดไข่ดาวก่อนนะทอดไข่ดาวสองนวยร้านว่าอยากกินกะเพราไข่ดาวป้าปาทอดไห้แน่เอสซูกินแน่ว่าชาัดหลังจากที่บริเหตุอาหารการกินอยู่เพื่อนร้ายเหมือนแล้วเนาะพระว่ากุ้งหน่อยไปหน้าไปหน้าน้องไปเห็ดไปเป็นแม่ขัวอยู่หน้า จ้าไข่ดาวซุกแล้วก้าขึ้นเลยหน่วยนี้ลองลองใส่แขววเบิร์นะเห็นในคลิปก็จะเห็ดวงหน่อก็เห็ดแบบให้ตลกตลกไข่เขียดในจักหน่อยนะทดลองว่าแขววสีแข็งแห้งบ่หนนะจ้าหน่วยที่สองซุกไปแล้วนี่จ้าเรียบรล่อสำหรับไข่ดาว มาต่อด้วยกะเพราหมูชับคุณหน่อยใส่หนวดปลาหมึกนำหน้ามาเลสูตรเลยวิธีเห็ดของภัยบุหุจักนะแต่คุณหน่อยเห็ดสวดนี่สวดแบบ<จ>ง่ายง่ายสบายสบายใน,นแบบของคุณหน่อยใส่พริกลงไปมันก็สิจานปิดจานแปดเราแล้วนาะพริกกวนดังนะเจ๊จกหน่อยนี่นจา้าพริกทอดพริกก็กระเทียมหอมดีเลยคฮะเอา หมูฉับลงไปกุ้งหน่อยก็เห็ดกินโบกเก่งปันใดเดอกกับพ่อว่าเห็ดไดแน่จักหน่อยนะคนเลคนเลหมูสับให้มันแตกแตอกออกได้ประมาณน,นี้แล้วนะแล้วถ้ากระสิชายหนามลงไปจักน้อยหนึ่งเพื่อให้มันมีหนามแน่นะโบแมนโบอยากพัดแหงเนาพัดหนาม เวลากินกับเขาล้ะมันจังบวชแขนปันไดเนาะนี่ใส่เครื่องปรุงลงปลาใส่ขานอน้ำปลาแมกกี้นี่แหละประมาณนี้น้ำตาลใส่ส่วนประกอบง่ายๆประต้องยังหมากไมก่ใสหอมหัวใหญ่ลงปลาคนเลยคนเลยไป ก็มาใส่หนวดปลาเมึกลงป้าปา,นนาะในนอเมนูนี้บริกินโดนเติบแหละแต่ร้านมากกินได้พัดกระเพราไข่ดาวพัดหมูซับใส่กระเพราไข่ดาวนะร้านมากกินกุ้งไก่ก็สื่อหมูมาแล้วก็บดใส่ตู้เย็นไว้นะไปเวลากินแล้ว้าก็ออกมาแบบมันก็จะง่ายๆนะ บูว้วสูตกรกะเพราคลองไผ่เห็ดเนี่อะไรกับกุ้งหน่ายกับบริจํามะนะอู้ <c oughs> แต่ว่าใส่ประมาณนี้นะนี่คนเลคนเลป้ายให้หนวดมึกซุกยั้งซุกเลยลอยนะักกะเพ้าลงตบถ่ายใส่กระเพ้าลงไปกินกระสิหอมหวนไปสามบาทแปดบาท ก็ส่วนให้หิ้วเขาเนะปุ้งหน่อยไปหายไปหน้าร้ายเมือนักเล่มเมย์ว่าม,มีเวลาสิมาเฮดอ่ะอาหารการกินนี้ซุกแล้วบาทนี่จ้านี่มามา่าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าตักใส่รักเขาไปเลยพัดกระเพราแล้วแล้วก็พอดีว่าฝนตกได้ยินเสียงฝนบ่พี่น่องจ่าจกจ ฝนตกมาพอดีเลยสบัตดิค่ะวันนี้เรามากินกับข้าวไข่ดาวหมูทอดไข่เจียวกันค่ะเรามากินกันเลยไข่ข้าวไข่ดาวยู่วๆถ้าะแตบกวาเดีกนี่ไข่เจีกวทแตกไข่ดาวเพือนละหน่อย

นม hey, ่การ์ดคนตุ้งเร็วนี่ยังคนปะได้ปะ Terima kasih. 何 <laughs> <laughs> Một mức. Nàng cũng ngọt mực Nàng cũng kinh ngọt mực

nó mòn mới Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để